ครับท่านผู้ชม ฮ่าเอาล่ะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่ Rov เกมนี้ น่าจะคุ้นเคยกันแหละนะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น เกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะต้องบุกไปฝั่งศัตรูให้ได้ ฝั่งศัตรูก็จะมีป้อมอยู่แบบแบบเนี้ย นั่นแหละคอยป้องกันอยู่ แล้วไอ้สัตว์ประหลาดไอ้สัตว์ประหลาดตรงกลางนี่ไม่มีนะ นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องเอาตัวละครไปสู้ให้ชนะว่าใครจะชนะ ใช่ ซึ่งวันนี้ผมจะมา cast เกม R O V Let's fucking go ขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับอืม โอเค สำหรับมิสเตอร์นะ อย่าพูดว่าผมเอ็กเกินไปแล้วกันนะ ผมรู้อยู่ ผมรู้ว่าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ อย่าด่าฉัน เจ้ามิเคอร์ โอ้ โอ้ เพิ่มพลัง เฟล อ้าวเฮ้ย เอาผ่านเฉย เฮ้ย สวย อุ๊บฟักนึกว่ากดรับ เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันผมเล่นแรงด้วย มา เออระหว่างที่รอก็ ตัด
มันไม่ได้เอาไป
ไม่รู้เหมือนผมเหมือนตอนเองอัดคลิปอยู่อย่างนี้โอเค โอเค เข้าเกม แล้ว แล้วแค่รอโหลดอีกแป๊บเดียว ฮะ
เพื่อนแม่ถามว่าไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้าง แม่ก็จะตอบไปว่า ลูกไม่สบาย
เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จแล้วเนี่ย สามนาทีสามสิบ
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ
สาม
Rov
ฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วสาม คนเลย
มีโออะไรอีกอะ
ไม่ไป
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
โอมไปถ่ายวิดีโอพ่อหน่อย
ฮะ เอ้า เข้าเกมด้วย
เข้าเกมนี้อยู่แล้วถ่ายวิดีโอให้พ่อไม่ได้เหรอ
ก็ได้ เจอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอศัตรูแล้วตาย
เขาไม่รักพ่อเหรอ
รัก
ฉันเห็นและรับรู้
เอาเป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 าอ่ะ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  สมบัติเทวะ
พี่ตั้งกล้องมาดิ
โดนไปสมบัติเทวะ
An enemy has been defeated.
สวย
โหดเกิน
อย่างนั้นก็ได้ที่ หนึ่ง
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความ
ปิว โอแหลกโอแหลกโอแหลก แหลกมาก เอื้อ
ขอโทษด้วย
โอ้อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ first blood เย่ อย่า
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด
เหรอ เออก็จริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตื้อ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 
Dragon and Slayer.
ห้าเอาเสีย
ไม่มีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy.
ไม่เคยเล่นนะ
ไม่เคยเลยหรอ
ลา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 โอ้ ได้อัลติเมทเหรอเอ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 อ แข็ง แข็งไปแข็งไปตายไม่ โน นบ ด้วยสมบัตินี้ข้าขออัญเชิญ สมบัติเทวะ มโหรากา
An enemy has
เอ้า โดนล้าอีกแล้ว เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อโดนล้าเลย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โอเค คลิปครึ่งชั่วโมงไปคนดูได้ตั้งไม่เยอะคือ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
แป๊บเดียว จะได้ยอดดูเยอะนะ โอ้ ย
ไม่แต่คิดไม่พอไม่ คิดไม่พอ
You have defeated an enemy.
Enemy
An ally has been defeated.
destroy
Double kill.
kill
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะดีหรือเปล่า
โอเคห้าคิว
สู้อะไรสองพันได้เปล่า
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วน
สมบัติเทวะ
An enemy has been defeated.
ตาย
Onslaught. แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอปิ้วปิ้วปิ้ว เจ็บ พอกลับกลับละ
เอชพี
กลับก็ได้กลับก็ได้
เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้ โอ้เวลา เวลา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 
เออหูใหญ่จังอะ
โอเค
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
เริ่มไม่ดีแล้ว No, my internet
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
is very bad.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เก่งเนาะเก่ง เนาะเก่ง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 เนาะ
Bloodbath.
บัตรแบด
นี่จะกลายเป็นตำนาน